ได้หลายๆ สังทอง จัน ทองภักดีขอที่นั่นจงโชคหมาน 3 2 1 ไป
ไป ไปลูกไปไปลูกไปเฮ้ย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 อย่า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 หยุด โอ้ยตึงแล้ว
กลับไปลงไป ออกจากฐานโบหมุนเลยนะ
ออกจาก
บ่ เบา ออกจากฐานบ่เบา บ่เบา
ออกจากฐานว่าหมุนครับ
โนมโต
โนมโตไหลครับ โนมโตไหลเลยนะครับ ไหลครับ ไหลแรงไหลลึก ไหล เบรกเบาแล้วนะครับ ไหลยาวครับโอ้ยผ่านแล้วนะครับ
อ้วนอ้วนบ่ต้องเต้นกันละบ่ต้องเต้นบ่ต้องเต้นอ้วน
โอ้ยนะครับเป็นบั้งไฟลำดาบไหลเลิกอีกต่างหากนะครับโอ้โหว่าสิมีปาฏิหาริย์หรือไม่นะครับว่าสิลุ้นเกิบได้หรือไม่รอลุ้นกันต่อไปครับ ถ้าข้อสู่เบาได้ก็ โอกาส
กับน่าเสียดายนะครับ
คนบอกน่าเสียดาย
ไว้เป็นตำแหน่งที่บ่สูง
เป็นตำแหน่งที่บ่สูงนะครับผมโอ้ยนะครับ ผ่าทาเสียที่แล้วรอบังต่อไปครับ
ตำรวจเขตสังทอง
160ผ่านไปนะครับ รอเวลาจริงเลยครับน่าสิ บ่ฮอดเกิบนะครับน่าสิไต่เลข300นะครับรอลุ้นกันไปนะครับ200ผ่านไปนะครับทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับผม องศาบ่สูงนะครับน่าสิ200นิดๆนะครับผม ขาวเป็นเฉียงๆนั่นนะครับใกล้สิ ฮอด สาวเฉียงปลายไม้นะครับอันนี้ฮอดปลายไม้นะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับทีมงานนะครับ หาทาเสียที่แล้วนะครับให้กำลังใจอาจารย์สร้างนะครับผม รอเวลาจริงนะครับ ตอนนี้ก็องศาต่ำสิปลายไม้แล้วนะครับองศา เพิ่นสีต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็รออยู่นะครับว่าเวลาจริงสิได้ซ้ำใดนะครับ200กว่านี่แหละครับกว่าครึ่งๆนะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ หลังจากบั้งไฟบั้งนี้ลงแล้วก็สิเป็น ส.ราชวงศ์ลงมาแล้วครับ ตึง 275 ปาด บักหลายเลยนะครับผม ขนาดไปซ้ำนี่นะครับ 275 คะแนนครับ โอ้ย หาอีก 100 เดียวก็ได้หมวกแล้วนะครับ คันบ่ลำดาบอีกแก้วนะครับ พลาดท่าเสียทีแล้ว ให้กำลังใจครับ ทองภักดีครับ แพ้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ